คุณเคยคิดบ้างไหมว่าบ้านของคุณต่อที่ที่คุณเชื่อเสมอว่าปลอดภัยที่สุด ต่ออาจกำลังกลายเป็นศัตรูต่อสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ ของใช้ประจำวันที่คุณใช้ทุกวัน ตั้งแต่เทียนหอมที่ส่องแสงระยิบระยับบนโต๊ะ กล่องพลาสติกใส่อาหารกลางวัน ไปจนถึงขวดน้ำยาทำความสะอาดในครัว อาจกำลังแอบปล่อยเมล็ดพันธุ์อันตราย หรือแม้กระทั่งมะเร็ง เข้าสู่ร่างกายของคุณและครอบครัว ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้น คือเรามักไม่รู้ตัว ใช้มันอย่างไม่ระวัง โดยไม่รู้ถึงภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ใกล้ตัว
ลองนึกภาพตามนี้ค่ำคืนที่ผ่อนคลาย คุณจุดเทียนหอมเพื่อคลายความเหนื่อยล้า กลิ่นหอมน่ารื่นรมอบอวลไปทั่วห้อง คุณคิดว่ากำลังเพลิดเพลินกับชีวิต แต่จริงๆ แล้วคุณอาจกำลังสูดดมสารเคมีอันตรายที่ไม่มีใครเตือนคุณมาก่อน หรือแม้แต่ใบเสร็จจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่คุณหยิบมาแล้วยัดลงกระเป๋าอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่กลับมีสารที่อาจรบกวนร่างกายคุณจากภายใน คุณแน่ใจได้หรือว่าของเล็กน้อยเล็กน้อยเหล่านั้นไม่มีผลกระทบต่อคุณ
ในการเดินทางวันนี้ เราจะร่วมกันเปิดเผยความลับของของใช้ในบ้าน 7 ชิ้นที่พบเห็นได้ทั่วไป สิ่งที่คุณเห็นทุกวัน แต่แทบไม่เคยสงสัยว่ามันอาจเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้ถ้าใช้ไม่ถูกวิธี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพ แต่เป็นวิธีที่คุณจะควบคุมชีวิตของตัวเองคืนมา คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งของรอบตัวที่คุ้นเคยแล้วหรือยัง มาเริ่มกันเลยตอนนี้ และอย่าลืมบอกความคิดของคุณในช่องคอมเมนต์ของชิ้นไหนในบ้านคุณที่ทำให้คุณกังวลที่สุด
ของใช้ชิ้นแรกเทียนหอมเสน่ห์ที่ซ่อนภัยอันตราย เทียนหอมของใช้ที่ดูเหมือนจะนำมาแค่ความอบอุ่นและความผ่อนคลายให้กับพื้นที่อยู่อาศัยของคุณ คุณเดินเข้ามาในห้อง ได้กลิ่นลาเวนเดอร์อ่อนๆ หรือกลิ่นส้มที่สดชื่น รู้สึกเหมือนความเครียดทั้งหมดละลายหายไป แต่เบื้องหลังความงามระยิบระยับนั้นคืออะไร ความจริงก็คือเทียนหอมหลายชนิดมีสารเคมีอันตราย เช่น ลิโมนินและฟทาเลต ชื่อที่ฟังดูแปลกแต่มีพลังทำลายไม่น้อย ลิโมนินซึ่งมักใช้สร้างกลิ่นส้ม ดูเผินๆเหมือนไม่มีพิษภัย แต่เมื่อปล่อยสู่ในอากาศ มันสามารถกลายเป็นฟอร์มัลดีไฮด์สารก่อมะเร็งที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ส่วนฟทาเลตที่ช่วยให้กลิ่นหอมคงอยู่นานขึ้น กลับแอบรบกวนระบบฮอร์โมน ส่งผลต่อตับปอด หรือแม้แต่ทารกในครรภ์ของแม่
ทำไมสารเคมีเหล่านี้ถึงน่ากังวลขนาดนั้น เพราะมันไม่ได้แค่ผ่านเข้ามาให้คุณสูดดมครั้งเดียวแล้วจบ มันค่อยๆ สะสมในร่างกาย ทำให้เกิดการอักเสบ ทำลายอวัยวะต่างๆ และที่แย่กว่านั้น อาจกระตุ้นให้เกิดโรคอันตราย เช่น มะเร็งปอดหรือมะเร็งเต้านม ลองนึกดูสิ คุณจุดเทียนในห้องปิด โดยเฉพาะห้องนอน พื้นที่แคบๆ นั้นกลายเป็นที่กักเก็บฟอร์มัลดีไฮด์และคาร์บอนมอนอกไซด์ สารพิษอีกตัวจากเทียน ผลลัพธ์คืออะไร คุณอาจตื่นมาพร้อมอาการปวดหัวหรือเวียนหัว โดยไม่รู้เลยว่าสาเหตุมาจากเพื่อนผ่อนคลายของคุณเอง
แล้วจะปกป้องตัวเองยังไงให้ยังคงมีพื้นที่อยู่อาศัยที่น่ารื่นรมย์ ไม่ต้องเลิกสนุกกับทุกอย่าง แต่ต้องฉลาดขึ้นในการใช้งาน แทนที่จะจุดเทียนบ่อยๆ ลองเปิดหน้าต่างให้อากาศบริสุทธิ์ไหลเข้ามา ทั้งประหยัดและปลอดภัย ถ้ายังอยากได้กลิ่นหอม ลองใช้น้ำมันหอมระเหยธรรมชาติกับเครื่องพ่นไอ แต่ต้องเลือกชนิดที่ไม่มีสารเคมีสังเคราะห์ และนี่คือความท้าทายเล็กๆสำหรับคุณครั้งต่อไปที่ซื้อเทียน ลองดูส่วนประกอบบนฉลาก เห็นลิโมนินหรือฟทาเลตไหม แชร์สิ่งที่คุณเจอกับฉันในช่องคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าคุณค้นพบอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ของใช้ชิ้นที่ 2 ใบเสร็จความร้อน ศัตรูตัวจิ๋วในกระเป๋าคุณ จากเทียนหอมที่ทั้งเย้ายวนและแฝงอันตราย ตอนนี้ลองหันมาสนใจของใช้ชิ้นเล็กๆ ที่คุณอาจกำลังถืออยู่ในมือ หรือยัดไว้ในกระเป๋าสตางค์ตอนนี้ ใบเสร็จความร้อน กระดาษบางๆ สีขาวที่คุณได้จากซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านกาแฟ หรือตู้ ATM มันดูเหมือนแค่หลักฐานการซื้อของประจำวัน แต่จริงๆ แล้วเป็นยังไง มันไม่ได้ไร้พิษภัยอย่างที่คุณคิด เทคโนโลยีการพิมพ์ความร้อนที่ทำให้ตัวอักษรปรากฏ โดยไม่ต้องใช้หมึก ต้องพึ่งพาสารเคมีอันตรายที่ชื่อว่า BPA หรือบิสฟีนอล A ซึ่งเคลือบอยู่บนผิวกระดาษ แค่สัมผัส คุณก็ปล่อยให้มันแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัว
BPA คืออะไรที่ทำให้เราต้องระวัง มันเป็นสารรบกวนระบบฮอร์โมน หมายความว่ามันสามารถทำให้ฮอร์โมนในร่างกายคุณเสียสมดุลได้ ตั้งแต่เทสโทสเตอโรนในผู้ชายไปจนถึงเอสโตรเจนในผู้หญิง ลองนึกภาพดูคุณหยิบใบเสร็จหลังจากซื้อของแล้วหยิบขนมมากิน โดยไม่ล้างมือ BPA จากกระดาษสามารถซึมผ่านผิวหนังได้ โดยเฉพาะถ้ามือคุณมีน้ำมันจากโลชั่นหรือเหงื่อ การดูดซึมจะยิ่งเพิ่มขึ้นหลายเท่า การวิจัยชี้ว่าการสัมผัส BPA นานๆ อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพร้ายแรง เช่น ลดความต้องการทางเพศในผู้ชาย ประจำเดือนมาไม่ปกติในผู้หญิง หรือแม้แต่เพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูก และเบาหวานที่แย่กว่านั้น ถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์ BPA อาจส่งผลต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ทำให้เกิดความพิการแต่กำเนิด กระดาษใบเล็กๆ แต่ผลกระทบไม่เล็กเลย ใช่ไหม
แล้วทำไมเราต้องใส่ใจ และจะลดความเสี่ยงได้ยังไง เหตุผลง่ายๆ คือ BPA ไม่ได้แค่โผล่มาครั้งเดียวแล้วหายไป มันสะสมในร่างกายตามเวลาจากทุกครั้งที่สัมผัส เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ หรือแม้แต่ตอนคุณรีไซเคิลกระดาษโดยไม่รู้ตัวเพื่อปกป้องตัวเอง ลองเปลี่ยนนิสัยนิดหน่อย เวลารับใบเสร็จ ถ้าเป็นไปได้ ขอแบบอิเล็กทรอนิกส์ส่งทางอีเมล หรือข้อความ ทั้งสะดวกและหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรง ถ้าต้องรับกระดาษ ล้างมือให้สะอาดทันที โดยเฉพาะก่อนกินอะไร และเคล็ดลับอีกอย่าง อย่าปล่อยให้ใบเสร็จกองอยู่ในกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋านานเกินไป เพราะความร้อนในนั้นอาจทำให้ BPA ซึมไปยังของอื่นๆ คุณเคยสังเกตไหมว่าปกติคุณทำอะไรกับใบเสร็จหลังรับมา ทิ้งทันที เก็บไว้ หรือยัดไว้ที่ไหนสักแห่งในกระเป๋า บอกฉันหน่อยในช่องคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้จริงๆ ว่านิสัยของคุณเป็นยังไง
ของใช้ชิ้นที่ 3 กล่องใส่อาหารพลาสติก ความสะดวกหรือกับดัก หลังจากค้นพบอันตรายที่ซ่อนอยู่ในเทียนหอมและใบเสร็จความร้อน ตอนนี้ลองก้าวเข้าสู่ครัวที่ที่คุณคิดว่าทุกอย่างอยู่ในความควบคุมของคุณ กล่องใส่อาหารพลาสติก สิ่งที่ทุกคนมีสัก2-3ใบในตู้ ตั้งแต่กล่องเก็บข้าวที่เหลือไปจนถึงกล่องใส่อาหารกลางวันไปทำงาน ดูเหมือนเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตที่เร่งรีบ แต่อย่าเพิ่งดีใจ เพราะเบื้องหลังความสะดวกนั้นมีเรื่องน่ากังวลซ่อนอยู่ แม้ฉลากจะเขียนว่าปลอด BPA เพื่อให้คุณสบายใจ แต่สารเคมีอื่นๆ ในพลาสติกยังสามารถซึมเข้าไปในอาหารได้อย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว
แล้วกล่องเหล่านี้ซ่อนอะไรไว้กันแน่ พลาสติก แม้จะโฆษณาว่าปลอดภัย มักปล่อยสารคล้ายฮอร์โมน เช่น เอสโตรเจนเทียม เมื่อคุณอุ่นอาหารในไมโครเวฟ หรือใส่อาหารร้อน ความร้อนสูง ทำให้พลาสติกละลายบางส่วน ปล่อยสารเคมีอย่างฟทาเลตหรือบิสฟีนอล เอส ตัวแทนของ BPA แต่ก็อันตรายไม่แพ้กัน ออกมาสารเหล่านี้ไม่ได้แค่เกาะอยู่ที่ผิวหน้า มันซึมเข้าไปในข้าว น้ำซุป เนื้อ อะไรก็ตามที่คุณใส่ไว้ การศึกษาจากสมาคมต่อมไร้ท่อพบว่าสารเคมีเหล่านี้สามารถกระตุ้นยีนที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านม รบกวนฮอร์โมน และสะสมในร่างกายนานๆ จนนำไปสู่ปัญหาอย่างโรคอ้วนหรือเบาหวาน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมร่างกายคุณบางครั้งมีปัญหาโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน บางทีต้นตออาจอยู่ในกล่องที่คุณใช้ทุกวัน
ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ และจะหลบเลี่ยงความเสี่ยงได้ยังไง เพราะอาหารคือสิ่งที่คุณกินเข้าไปทุกวัน อะไรก็ตามที่สัมผัสอาหารมีผลต่อสุขภาพโดยตรง เมื่อสารเคมีจากพลาสติกสะสม มันไม่ถูกขับออกง่ายๆ แต่แทรกซึมเข้าไปในเลือด ตับ และอวัยวะอื่นๆ ค่อยๆ ทำลายจากภายใน เพื่อปกป้องตัวเอง ลองเปลี่ยนนิสัยนิดหน่อย เปลี่ยนไปใช้กล่องแก้วหรือสแตนเลส ทนทานและปลอดภัยกว่า ถ้าต้องใช้กล่องพลาสติก ห้ามใส่ในไมโครเวฟ โดยเฉพาะกับอาหารที่มีไขมันหรือกรดสูงอย่างมะเขือเทศ เพราะสิ่งเหล่านี้ดูดสารเคมีได้แรงกว่า ความท้าทายเล็กๆ ครั้งหน้าที่จัดตู้ครัว คุณกล้าตรวจดูไหมว่ามีกล่องพลาสติกกี่ใบ แชร์สิ่งที่เจอกับฉันในช่องคอมเมนต์นะ ฉันอยากฟังเรื่องราวของคุณจริงๆ
ของใช้ชิ้นที่ 4 น้ำหอมปรับอากาศ กลิ่นหอมน่ารื่นรมหรือภัยเงียบ ออกจากครัวที่มีกล่องพลาสติกน่าสงสัย ตอนนี้ลองมองไปรอบๆบ้านของคุณ คุณมีขวดสเปรย์น้ำหอม หรือเครื่องพ่นกลิ่นวางอยู่ที่ไหนสักแห่ง เพื่อให้อากาศหอมสดชื่นไหม น้ำหอมปรับอากาศ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีทุกครั้งที่เดินเข้ามาในห้อง อาจกำลังเล่นสองหน้าที่คุณไม่เคยสังเกต เรามักคิดว่าบ้านที่หอมสะอาดคือสัญญาณของความสะอาด แต่จริงๆ แล้วกลิ่นหอมเทียมเหล่านั้นอาจซ่อนอันตรายที่ใหญ่กว่ากลิ่นอับชื้นที่คุณพยายามกำจัด
น้ำหอมปรับอากาศอันตรายตรงไหน ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่มีฟทาเลตกลุ่มสารเคมีที่ไม่เพียงช่วยให้กลิ่นหอมติดนาน แต่ยังลอยอยู่ในอากาศ ติดฝุ่นและเข้าไปในปอดคุณโดยตรง ฟทาเลตไม่ใช่แขกที่ผ่านไปเฉยๆ โดยไม่มีพิษภัย มันรบกวนระบบฮอร์โมน ส่งผลต่อการเจริญพันธุ์ทำให้เกิดปัญหาทางระบบประสาทในเด็กเล็ก และยังเชื่อมโยงกับมะเร็งเต้านมหรือเบาหวาน การวิจัยเผยว่าคนที่ใช้น้ำหอมปรับอากาศบ่อยๆ มีระดับฟทาเลตในร่างกายสูงกว่าคนที่ไม่ใช้มาก ลองนึกภาพคุณฉีดน้ำหอมในห้องนั่งเล่นเพื่อต้อนรับเพื่อน แต่ไม่รู้ตัวว่ากำลังกระจายสารเคมีพิษไปทั่วพื้นที่ที่ครอบครัวคุณหายใจเข้าไป
ทำไมเราต้องระวัง และจะเปลี่ยนแปลงยังไง เพราะอากาศคือสิ่งที่คุณหยุดหายใจไม่ได้ อะไรก็ตามที่ทำให้มันปนเปื้อนมีผลต่อสุขภาพโดยตรง ฟทาเลตไม่หายไปเร็วๆ มันคงอยู่นาน สะสมในร่างกายตามเวลา เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคที่คุณอาจไม่เห็นทันที เพื่อให้บ้านหอมโดยไม่ทำร้ายตัวเอง ลองใช้วิธีธรรมชาติ เปิดหน้าต่างทุกวันให้อากาศบริสุทธิ์ไหลเข้า วางต้นไม้อย่างว่านหางจระเข้หรือไม้เลื้อยที่ทั้งตกแต่งและฟอกอากาศ ถ้าชอบกลิ่นหอม ลองทำส่วนผสมจากเปลือกส้ม อบเชย และน้ำ ต้มเบาๆ ให้กลิ่นฟุ้ง ปลอดภัยและประหยัด คุณใช้สเปรย์น้ำหอมบ่อยไหม บอกนิสัยของคุณให้ฉันฟังในช่องคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้ว่าคุณทำยังไงให้บ้านหอม
ของใช้ชิ้นที่ 5 กระทะเคลือบกันติด ความสะดวกที่ต้องจ่ายแพง หลังจากสำรวจอันตรายของน้ำหอมปรับอากาศในพื้นที่อยู่อาศัย ตอนนี้กลับมาที่ครัวอีกครั้งที่ที่มีเพื่อนคู่ใจที่คุ้นเคยอาจกำลังท้าทายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ กระทะเคลือบกันติด ด้วยพื้นผิวลื่นที่ช่วยให้คุณทอดไข่หรือย่างเนื้อโดยไม่ติดกระทะ เป็นความภาคภูมิใจของหลายครัวเรือน แต่คุณรู้ไหมว่าชั้นเคลือบมหัศจรรย์นั้นซ่อนความลับที่น่ากังวลเอาไว้ เบื้องหลังความสะดวกคือไมโครพลาสติกและสารเคมีพิษที่สามารถแทรกซึมเข้าไปในอาหารของคุณ โดยเฉพาะเมื่อกระทะไม่ได้ ใหม่เอี่ยมเหมือนตอนซื้อมา
กระทะเคลือบกันติดมีอะไรที่เราต้องระวัง ชั้นเคลือบกันติดมักทำจากสารอย่าง PFOA กรดเพอร์ฟลูออโรออกตาโนอิก สารประกอบที่องค์การอนามัยโลกเคยระบุว่าเป็นสารก่อมะเร็ง เมื่อกระทะถูกขูดขีด หรือถูกความร้อนสูงเกินไป PFOA และอนุภาคพลาสติกจิ๋วจะหลุดออก ผสมเข้าไปในอาหาร คุณอาจกลืนมันเข้าไปโดยไม่รู้ตัว สารนี้ไม่ใช่แค่ผ่านร่างกายไปเฉยๆ มันสะสมอยู่ในเลือด ตับและไต นำไปสู่ปัญหาอย่างคอเลสเตอรอลสูง ความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ หรือแม้แต่มะเร็งไตและความพิการแต่กำเนิดในเด็ก ลองนึกภาพอาหารเช้าอร่อยๆ กับไข่ทอด แต่มาพร้อมกับของแถมที่ไม่ต้องการจากกระทะสุดรักของคุณ
ทำไมเรื่องนี้ถึงน่ากังวล และจะปกป้องตัวเองได้ยังไง เพราะการทำอาหารเป็นสิ่งที่คุณทำทุกวัน อะไรก็ตามจากเครื่องครัวที่กระทบอาหารมีผลยาวนานต่อร่างกาย PFOA ไม่ใช่สิ่งที่ขับออกได้ง่ายๆ มันฝังตัวอยู่ในร่างกายนานหลายปีค่อยๆ ทำลายอย่างเงียบๆ เพื่อลดความเสี่ยง ลองพิจารณาเปลี่ยนกระทะเคลือบกันติดเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่า เช่น กระทะเหล็กหล่อเซรามิก หรือสแตนเลส ทนทานและไม่ปล่อยสารเคมี ถ้ายังใช้กระทะเคลือบกันติด อย่าทำอาหารด้วยความร้อนสูงเกินไป หลีกเลี่ยงการใช้ช้อนโลหะที่ขูดพื้นผิว และเปลี่ยนใหม่ทันทีที่เห็นชั้นเคลือบเริ่มหลุดลอก คำถามสำหรับคุณ คุณเคยตรวจดูไหมว่ากระทะของคุณยังสมบูรณ์ดีอยู่ ลองดูแล้วบอกฉันในช่องคอมเมนต์นะว่ากระทะที่บ้านคุณเป็นยังไง ฉันอยากรู้จริงๆ
ของใช้ชิ้นที่ 6 น้ำยาทำความสะอาดบ้าน ความสะอาดหรือพิษ ออกจากกระทะเคลือบกันติดที่มีความลับน่ากังวลในครัว ตอนนี้ลองไปที่มุมบ้านที่คุณพยายามรักษาความสะอาดเงางามอยู่เสมอ น้ำยาทำความสะอาดบ้าน ตั้งแต่น้ำยาเช็ดพื้น สเปรย์ทำความสะอาดกระจก ไปจนถึงน้ำยาล้างจานเป็นอาวุธที่ขาดไม่ได้ในการต่อสู้กับสิ่งสกปรก คุณฉีด เช็ดขัด และรู้สึกพอใจเมื่อทุกอย่างเงาวับเหมือนใหม่ แต่ความสะอาดนั้นหมายถึงความปลอดภัยจริงหรือ ความจริงคือ ขวดสีสันสดใสเหล่านั้นอาจทิ้งร่องรอยพิษที่คุณไม่เคยคาดคิด
น้ำยาทำความสะอาดบ้านอันตรายตรงไหน ส่วนใหญ่มีสารเคมีรุนแรง เช่น ฟอร์มัลดีไฮด์ แอมโมเนีย หรือคลอรีน ชื่อที่คุ้นหูแต่มีพลังทำลายล้างที่คุณอาจไม่คาดถึง ฟอร์มัลดีไฮด์ซึ่งเราเคยเจอในเทียนหอม เป็นสารก่อมะเร็งที่พิสูจน์แล้ว สามารถระเหยออกมาเมื่อคุณฉีดน้ำยาและเข้าไปในปอดโดยตรง แอมโมเนียและคลอรีนทำให้ระคายเคืองตา ผิวหนัง และทางเดินหายใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุในบ้าน ลองนึกภาพ คุณเช็ดโต๊ะครัวด้วยน้ำยา กลิ่นเคมีลอยขึ้นมา คุณสูดเข้าไปโดยไม่ทันคิด แต่ในขณะนั้น ร่างกายคุณกำลังเผชิญกับผู้บุกรุกเงียบๆที่ทำร้ายจากภายใน ตั้งแต่การอักเสบไปจนถึงความเสี่ยงมะเร็งตับหรือปอด
ทำไมเราต้องใส่ใจ และจะเปลี่ยนแปลงยังไง เพราะบ้านคือที่ที่คุณอยู่ทุกวัน อากาศและพื้นผิวที่สะอาดไม่ควรกลายเป็นแหล่งอันตราย สารเคมีเหล่านี้ไม่เพียงกระทบทันที เช่น ทำให้ตาคุณแสบหรือไอ แต่ยังสะสมนานๆ อ่อนแอระบบภูมิคุ้มกัน และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรค เพื่อปกป้องครอบครัว ลองเปลี่ยนไปใช้น้ำยาทำความสะอาดจากธรรมชาติ เช่น ส่วนผสมจากน้ำส้มสายชูขาวและเบกกิ้งโซดา ถูกใช้ได้ผล และไม่มีพิษ ถ้ายังใช้น้ำยาเคมีใส่ถุงมือ เปิดหน้าต่างขณะใช้ และอย่าผสมน้ำยาต่างชนิดกัน เพราะอาจเกิดก๊าซพิษที่อันตราย ความท้าทายเล็กๆ คุณกล้าจะเปลี่ยนน้ำยาเคมี1ขวดเป็นส่วนผสมที่ทำเองไหม ลองทำแล้วบอกผลลัพธ์ในช่องคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้ว่ามันทำให้คุณประหลาดใจหรือเปล่า
ของใช้ชิ้นที่ 7 สบู่ต้านแบคทีเรีย เกราะป้องกันปลอมหรือภัยจริง หลังจากเปิดโปงน้ำยาทำความสะอาดบ้านที่เต็มไปด้วยสารเคมี ตอนนี้มาดูสิ่งที่คุณอาจมองว่าเป็นวีรบุรุษในการรักษาความสะอาดและปกป้องสุขภาพ สบู่ต้านแบคทีเรีย คุณล้างมือรู้สึกถึงฟองนุ่มและกลิ่นหอม มั่นใจว่ากำลังกำจัดเชื้อโรคทั้งหมด แต่ความจริงอาจทำให้คุณตกใจ สบู่ต้านแบคทีเรียไม่เพียงแต่ไม่ได้ดีกว่าสบู่ธรรมดาอย่างที่โฆษณา แต่ยังมีความเสี่ยงที่อาจทำให้คุณต้องทบทวนการเลือกใช้
สบู่ต้านแบคทีเรียมีอะไรน่ากังวล ส่วนประกอบหลักที่มักพบในผลิตภัณฑ์นี้ คือไตรโคลซาน สารเคมีที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่องว่าฆ่าเชื้อโรคได้ดี แต่ตอนนี้ถูกเตือนถึงผลกระทบของมัน ไตรโคลซานรบกวนฮอร์โมนไทรอยด์ อ่อนแอระบบภูมิคุ้มกัน และยังส่งเสริมให้แบคทีเรียพัฒนาความต้านทานยาปฏิชีวนะ ปัญหาใหญ่ในวงการแพทย์สมัยใหม่ นอกจากนี้ เมื่อผสมกับคลอรีนในน้ำประปา มันสามารถสร้างก๊าซคลอโรฟอร์ม ซึ่งเป็นสารพิษที่เชื่อมโยงกับความเสียหายของตับ อาการซึมเศร้า และความเสี่ยงมะเร็ง ในปี 2016 องค์การอาหารและยาสหรัฐ FDA ได้ห้ามใช้ไตรโคลซานในสบู่ เพราะผู้ผลิตพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันปลอดภัย แต่คุณอาจยังเจอมันในสินค้าเก่าที่หลงเหลือบนชั้นวาง
ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ และจะปกป้องตัวเองยังไง เพราะการล้างมือเป็นนิสัยประจำวัน สิ่งที่คุณใช้ไม่ควรทำร้ายแทนที่จะช่วยไตรโคลซานไม่เพียงกระทบคุณ แต่ยังกระทบสิ่งแวดล้อมเมื่อไหลลงท่อไปสะสมในน้ำและดินเพื่อความปลอดภัย ใช้สบู่ธรรมดากับน้ำสะอาดวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีที่สุดในการกำจัดเชื้อโรค ถ้าล้างให้ถูกวิธี ถ้าอยากเพิ่มการป้องกัน ลองหาผลิตภัณฑ์ที่มีกรดเบนโซอิก ซึ่งเป็นตัวเลือกธรรมชาติที่ปลอดภัยกว่า คำถามสำหรับคุณ คุณเคยตรวจส่วนประกอบของสบู่ก่อนซื้อไหม ครั้งหน้าลองอ่านฉลากแล้วแชร์สิ่งที่เจอในช่องคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้ว่าคุณพบอะไรบ้าง
นี่แหละ เราได้สำรวจของใช้ในบ้าน 7 ชิ้นที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยแต่สามารถคุกคามสุขภาพคุณอย่างเงียบๆ เทียนหอม ใบเสร็จความร้อน กล่องพลาสติก น้ำหอมปรับอากาศ กระทะเคลือบกันติด น้ำยาทำความสะอาด และสบู่ต้านแบคทีเรีย หลังจากฟังทั้งหมดนี้ คุณรู้สึกไหมว่าบ้านของคุณไม่ได้ ไร้เดียงสา เหมือนก่อน แต่ไม่ต้องกังวล ความรู้วันนี้ไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณกลัว แต่เพื่อให้คุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลง สุขภาพไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงโรค แต่เป็นการควบคุมสิ่งเล็กๆ รอบตัว คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างทันที แต่เริ่มจากก้าวเล็กๆ เปลี่ยนกล่องพลาสติกเป็นแก้ว เปิดหน้าต่างแทนการฉีดน้ำหอม หรือตรวจดูว่ากระทะครัวยังใช้ได้ดีไหม ทุกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ คือของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเองและคนที่คุณรัก
ตอนนี้ฉันอยากฟังจากคุณ จากของ 7 ชิ้นนี้ชิ้นไหนทำให้คุณตกใจที่สุด หรือมีอะไรในบ้านที่ทำให้คุณกังวล ทิ้งความคิดเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ ฉันจะอ่านทุกข้อความเพื่อพูดคุยกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนฉัน แชร์ให้เพื่อนและครอบครัวเพื่อให้พวกเขารู้วิธีปกป้องสุขภาพด้วย โดยเฉพาะ อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะยังมีความลับที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตอีกมากรอคุณอยู่ มาทำให้บ้านของเราเป็นสถานที่ปลอดภัยจริงๆ ด้วยกันนะ ขอให้คุณแข็งแรง มีความสุขและพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต